เพราะว่าการพิมพ์ในระบบดิจิตอลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำงานให้เป็นยกใช่คือพิมพ์งานเนี่ยคือทำมาก้าวหน้าได้การส่งงานพิมพ์ให้กับฟาสต์บุ๊คคือขั้นตอนแรกคือลูกค้าโทรมาสอบถามหรืออีเมลมานะคะฟาสต์บุ๊คอันดับแรกเลยเนี่ยคือจะตอบเมลให้กับลูกค้าบางคนเนี่ยรอราคากับที่อื่นเนี่ยค่อนข้างนานแต่ฟาสต์บุ๊คเนี่ยใช้ระบบทันใจ
ใช่ ค่ะ
fast ก็คือภายในวันนั้นน่ะเราต้องตอบเมลให้กับลูกค้ามันคือสิ่งที่ลูกค้าจะประทับใจเราได้ในเบื้องต้นถึงแม้เขาอาจจะโทรมาแค่สอบถามราคาเราเฉยๆเพื่อจะไปเปรียบเทียบกับโรงพิมพ์อื่นก็เหอะแต่เราก็คิดว่าถ้าเราตอบเขาไวเนี่ยมันก็เป็นตัว
ค่ะ
choice แรกของเขานะที่เขาจะเลือกเรา
เผื่อราคาเท่ากันคู่คี่สูสีอาจจะมองว่าเจ้านี้เร็ว
ใช่
แสดงว่าบริการดี
ใช่
ค่ะ
ขั้นตอนที่2ลูกค้าส่งไฟล์งานมา
ค่ะ
เราตรวจเช็คไฟล์งาน
ค่ะ
ลูกค้ามีปัญหาเรื่องสี เรามีทีมงานให้คำปรึกษา
ค่ะ
นะคะคือเราจะดูสีงานของลูกค้าให้ก่อนเราจะไม่ส่งงานเข้าเครื่องพิมพ์ไปเลยโดยที่แบบว่าเราจะไม่ใส่ใจงานของลูกค้าฟาสต์บุ๊คจะนึกในเรื่องของความใส่ใจงานของลูกค้าเนี่ยเป็นหลักนะคะก็คือจะดูงานให้ลูกค้าก่อนนะคะขั้นตอนที่2ก็คือส่งไฟล์แล้วก็เราก็จะใส่ใจดูในเรื่องของคุณภาพงานส่วนขั้นตอนที่3โอนเงิน
ค่ะ ค่ะ โอนเงินค่ะขั้นตอนนี้สำคัญมาก
สำคัญที่สุด
สำคัญสำหรับเขานะคะไม่ใช่สำคัญสำหรับเรา
โอนเงินมาเราจัดพิมพ์งานให้นะคะพอโอนเงิน
ค่ะถ้าไม่โอนนี่เราจะไม่เริ่มขั้นตอนใดๆ
ถูกต้องใช่มันเป็น
อ่า
concept ของธุรกิจ
ค่ะเข้าใจ
นิดนึงนะคะพอโอนตังมาปุ๊บเราจัดพิมพ์เลย
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือฟาสต์บุ๊ค ไปหาคุณถึงบ้านไปส่งงานให้คุณ
ค่ะ ค่ะ
4ขั้นตอนไม่ต้องออกจากบ้านเลยสั่งงานอยู่หน้าจอคอมฟาสต์บุ๊คบริการให้เบ็ดเสร็จทุกอย่าง
ป้อมอยากจะย้อนกลับมาที่ขบวนการผลิตอยู่นิดนึงเห็นบอกว่าส่งไฟล์มาแล้วนักวาดนักเขียนบางท่านไม่ทราบว่าตัวเองต้องการหนังสือขนาดเท่าไหร่หรือว่ากระดาษอะไรปกขนาดไหนกี่แกรมทางฟาสต์บุ๊คสามารถช่วยน้องๆได้ไหม
ได้ คือเรามีตัวอย่างกระดาษส่งให้ลูกค้านะคะดูคือต้องบอกก่อนว่าในระบบดิจิตอลเนี่ยมันก็ไม่สามารถพิมพ์ได้ทุกสิ่งอย่างกระดาษทิชชู่เราคงเอามาพิมพ์ไม่ได้กระดาษที่มันบางเกินไปหนาเกินไปมันก็คงจะพิมพ์ไม่ได้เราก็จะมีแต่เราจะมีตัวอย่างที่ค่อนข้างหลากหลายให้กับลูกค้าได้เลือกนะคะว่ามีอะไรบ้างลูกค้าสนใจกระดาษตัวไหนหรือมีเล่มที่บอกว่าอยากได้ประมาณอย่างเงี้ยนะเราก็จะไปขวนขวายหามาหากระดาษที่มันใกล้เคียงแล้วก็ ส่งไปรษณีย์ตัวอย่างไปให้ลูกค้าดูหรือทางลูกค้าต้องการด่วนหน่อยก็เข้ามาที่โรงพิมพ์เราก็ยินดีให้บริการในการดูตัวอย่าง
ในแง่ของเทคนิคเรื่องการเลือกกระดาษเราก็ดูให้ในด้านของไซส์ของกระดาษเราคิดไม่ออกว่าหนังสือของเราเหมาะกับ
ใช่ ไซส์ไหน
ไซส์ไหนทางเราก็ช่วยได้
ใช่
แต่ปัญหาหนึ่งของคนที่ทำหนังสือ ก็คือว่าเวลาที่เราออกไฟล์มาเนี่ยอุ้ยเราดูในคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น RGB CMYK อุ้ยมันสวยมากหน้าจอจากเครื่อง Mac ของฉันเนี่ยสวยสดมากสิ่งหนึ่งที่คนทำหนังสือว่าจะเจอคือว่าผ่านระบบการแยกสีหรือผ่านโรงพิมพ์แล้วมันกลับมาแบบสีเน่า ถ้าเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยทางพี่โบ จะเกิดปัญหานี้ไหมหรือว่าเกิดน้อยเกิดมากยังไงบ้างกับระบบสี
ปัญหาเนี่ยเรื่องสีเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ปัญหาใหญ่ปัญหากว้างเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้หน้าจอที่มันไม่เหมือนกันใช้
มากๆค่ะ ใช่
Mac ก็เป็นจอแก้วสว่างสดใสแวววาว
อืม สวยมาก
ในเรื่องของการพิมพ์ออกมาแล้วคุณไปเจอวัสดุที่คุณพิมพ์ลงไปกระดาษที่เป็นสีขาวสีก็จะออกอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
กระดาษที่เป็นอาร์ตมันก็จะออกอีกอย่าง กระดาษที่เป็นสีถนอมสายตาก็จะออกอีกอย่างหนึ่ง
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยคือบางทีเราต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าเราต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะว่าถ้าคุณพิมพ์กระดาษถนอมสายตา งานคุณเป็นสีฟ้าสีคุณอาจจะ drop ลงนิดนึงอันนี้คือความใส่ใจที่โรงพิมพ์ต้องมีให้กับลูกค้าคือเราต้องแจ้งเราต้องบอกนะคะคือในเรื่องของการตั้งค่าสีเราก็ต้องบอกว่าทางโรงพิมพ์ใช้โปรไฟล์อะไรยังไงถ้าลูกค้าตั้งโปรไฟล์ที่มันตรงกับเครื่องพิมพ์ที่ทางโรงพิมพ์มีสีที่ออกมาเนี่ยก็จะไม่เขียวเป็นแดงอ่ะอย่างน้อยๆแดงสดก็อาจจะสดกว่านิดนึงหรืออาจจะ drop ลงกว่านิดนึงก็คือจะไม่เพี้ยนมากแต่
เราสามารถเข้าไปพบพี่โบได้ไหมว่าสีอย่างนี้พิมพ์ออกมาแล้วยังไม่ใช่พี่โบขอเพิ่มระดับอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เข้ามาที่โรงพิมพ์ได้แต่ต้องส่งไฟล์งานมา test ก่อนนะคือส่งไฟล์งานมาปุ๊บเรา test รอไว้คือเราจะไม่อยากให้ลูกค้าเสียเวลามากถ้าเกิดสมมติว่าเอาไฟล์งานมาเลยแล้วก็มา test พิมพ์เลยเนี่ยลูกค้าจะเสียเวลาถ้าเกิดส่งไฟล์งานมาเรา test รอไว้ให้หรือว่าถ้า test รอไว้แล้วลูกค้าบอกว่าพี่สีมันยังสดไปนิดนึงนะอยากลดลงอีกสักระดับหนึ่งโอเคเราก็จะ
ค่ะ
test print ให้เขาดูหน้าเครื่องเลยได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ มาถึงเรื่องทุน ต้นทุนในการผลิตหนังสือที่เราผลิตเข้าสู่ระบบร้านค้าเนี่ย 3,000 4,000 เล่ม ค่าผลิตก็ค่อนข้างสูงมากแต่เราเป็นแค่คนเดียวเราอยากถือหนังสือเล่มนี้ไปเสนอสปอนเซอร์หรือว่าไปเสนอสำนักพิมพ์แต่เราไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้น พี่โบมองว่าถ้าเราผลิตหนังสือสัก1 ถึง 10หรือหลัก10เล่มเนี่ยเราควรจะมีสตังค์เท่าไหร่ถึงจะไปพิมพ์กับพี่โบได้
พี่ขอแยกเป็น2แบบนะคะคือประเภทหนังสือคือสมุดภาพกับหนังสือที่เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะคะสมุดภาพเนี่ยคือเนื้อในที่เป็นสีปกก็เป็นสีอันนี้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยต่อ1เล่มเนี่ย ขึ้นหลักพัน นะคะส่วนถ้าเกิดเป็นลักษณะพ็อกเก็ตบุ๊กก็คือเป็นปกสีเนื้อในขาวดำหรือสีผสมขาวดำบางหน้าหลักงานหลักของต้นทุนต่อเล่มจะอยู่ที่หลักร้อยนะคะก็คือโดยประมาณ
แสดงว่าณตอนนี้นี่เดี๋ยวกลับมาในแง่ของกลุ่มลูกค้าว่าในครั้งแรกๆเนี่ยพี่โบได้ยินว่าเปิดมาก็ยังไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมแผนกนี้
ในระบบดิจิตอลเนี่ยนะคะเปิดมาเนี่ยคือ8ปีละเกือบ10ปีละนะคะแต่ในส่วนของฟาสต์บุ๊คเนี่ยก่อนที่จะเป็นฟาสต์บุ๊คเนี่ยเป็นโรงพิมพ์เดิมอยู่แล้วที่เปิดมาประมาณ20กว่าปีแล้วก็ที่พลิกมาทำในระบบดิจิตอลเนี่ยก็เพราะว่าการแข่งขันในเรื่องของโรงพิมพ์ในระบบออฟเซ็ตเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ อ่าฮะ
มีต้นทุนแข่งขันตัดราคากัน ซึ่งเราก็ไม่อยากไปสู้กับเขา แล้วทีนี้เนี่ยก็เลย take มาว่ามันมีเครื่องพิมพ์ในระบบดิจิตอลนะ ซึ่งสามารถผลิตงานจำนวนน้อยด้วยต้นทุนที่ลูกค้าสามารถยอมรับได้ เราก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมา แล้วคอนเซ็ปต์ของเราก็คือ fast book
อืม
นะคะ ก็คือหนังสือด่วน แต่ คุณต้องทำไฟล์มาพร้อมพิมพ์นะ คือถ้าเกิดว่าคุณมาเป็น hard copy เนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนจนปัญญาเราอะ
ในเรื่องของไฟล์นิดหนึ่งพี่โบเป็นไฟล์โปรแกรมอะไรก็ได้หรือว่าเฉพาะเจาะจงต้องเป็นไฟล์สำหรับสื่อสิ่งพิมพ์เท่านั้น
โปรแกรมโดยส่วนใหญ่ที่ใช้กันนะคะ ถ้าเป็นตัวหนังสือ
ค่ะ
นะคะ เขาก็จะทำจากWord นะคะ InDesign InDesign นี่คือเป็น
ค่ะ
Word ผสมภาพละนะคะ ส่วน Illust ก็เป็นพวกงานลายเส้น
ค่ะ
Photoshop
ค่ะ
แต่ทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะคะ ทั้ง4โปรแกรมที่พูดมาเนี่ย ก็คือทุกอย่างต้อง Export ไฟล์เป็น PDF ไฟล์
อือฮึ
เพราะมันต้องมาออกที่เครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์รับไฟล์งานที่เป็น
ค่ะ
PDF ไฟล์
ค่ะ
นะคะ ความละเอียดของงานเนี่ยต้องอยู่ที่ 300 dpi ขึ้นไป เพื่อให้งานคมชัด
เรียกว่าน้องๆหรือนักวาดท่านใดมีไฟล์อะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะต้องมาผ่านมาแปลงไฟล์เป็น PDF ก่อนแล้วเข้าเครื่องไป
PDF ใช่
พอได้ PDF ปั๊บเห็นพี่โบบอกว่ามีบริการเสริมให้ด้วยบริการเสริมนั่นคืออะไรคะ
บริการเสริมของ ฟาสต์บุ๊ค ตอนนี้นะคะ คือมีการทำ อีบุ๊ก
อ่า
ให้กับลูกค้าที่พิมพ์หนังสือกับ ฟาสต์บุ๊ค
ค่ะ
คือคุณมีทุนเนี่ย สมมติว่า 2,000 บาท คุณพิมพ์หนังสือได้ 20 เล่ม
ค่ะ
นะคะ แต่ที่เหลือเนี่ย เรามีบริการทำ อีบุ๊ก ให้กับลูกค้าด้วย นิดนึงพอดีว่า อีบุ๊ก เนี่ยเราบริการให้กับลูกค้าที่มียอดสั่งพิมพ์อยู่ที่ 5,000 บาท
อือฮึต้อง5,000 บาทนะคะให้ฟรีค่ะ
ให้ฟรี นะคะ ลูกค้าบอกว่าฉันมีทำแค่เนี้ย มีทุนแค่ 5,000 ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะแจกลูกค้าเป็นอีบุ๊กไปอะไรไป
ค่ะ
เรามีบริการทำตรงนี้ให้กับให้กับลูกค้า แล้วก็มีบริการพิสูจน์อักษร ให้กับลูกค้า
ไม่ต้องห่วงนะคะว่าตัวอักษรพิมพ์มาแล้วจะผิดจะถูกมีคนช่วยน้องๆในตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้ากลับมามองว่ากลุ่มคนแรกๆที่ใช้เนี่ย ตอนถ้าเปรียบเทียบวันนั้นกับวันนี้มีการขยายกลุ่มคนที่ใช้บริการดิจิตอลนี้มากน้อยเพิ่มขึ้นยังไงบ้าง
เพิ่มขึ้นเยอะ กลุ่มของฟาสต์บุ๊คแรกๆเนี่ย เป็นอย่างน้องๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
นักวาดการ์ตูนโดจินชิมาทำหนังสือที่โรงพิมพ์ 20 50 แล้วก็ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆ ฟาสต์บุ๊ค ทีมงานของฟาสต์บุ๊คนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเซลล์ที่ฟาสต์บุ๊คไม่มีเซลล์
ค่ะ
ไม่มีคนหางาน มีแต่งานมาหาเรานี่ไม่ได้คุยนะ แต่จริงๆแล้วคือเป็นการบอกปากต่อปาก คือมันเป็นเรื่องของการบริการที่เราให้กับเขาเราใส่ใจ คุณมีปัญหาส่งไปแล้วหนังสือยับย่น น้องบางคนโทรมาร้องไห้พี่หนังสือหนูยับหนูอะไรอย่างนี้ คือบางทีแล้วมันเป็นเรื่องของการขนส่งบางทีขนส่งไปรษณีย์ หลายสิ่งหลายอย่างอะค่ะ มันเป็นเรื่องของขนส่ง บางทีโรงพิมพ์เนี่ยบางที่ไม่รับผิดชอบให้ แต่เราก็เห็นใจว่าเอ้ยน้องเขา ทุนเขาน้อยนะ แล้วหนังสือเขาเสียไปหนึ่งเล่มอะ เราทำให้
เพราะมองว่าระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่เข้ามา support น้องๆที่มีผลงานตัวเอง
อืม
อย่างกรณีงานอย่างนี้ค่ะ เป็นงานนิทรรศการ เป็นงานที่ให้เปิดโอกาสให้นักวาดที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์งานเป็นหลายพันหลายหมื่นเล่ม ได้มาแสดงผลงาน เมื่อก่อนเราอาจจะทำหนังสือทำมือใช่ไหมพี่โบ ไปเข้าเล่ม บางคนอาจจะเย็บ อะไรนะเย็บแม็กมา
แม็ก
บางคนอาจจะทำอะไรสักสิ่งอย่างเป็นประดิษฐ์ประดอยอะไรมา ต่อไปน้องๆไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ หนังสือไม่เกินพันเล่มเนี่ยสามารถที่จะมาผลิตได้ สีก็สวยงาม ถ้าเป็นขาวดำนี่ก็ชัดเจนเลยตรงนี้เนี่ยสามารถแก้ปัญหาน้องๆได้
ใช่
วางหนังสือไม่แพ้สำนักพิมพ์ที่มาเปิดบูธได้เลย ซึ่งปัญหาหนึ่งก็คือว่ามีการถ่ายเอกสารใช่ไหมเอางานเนี่ยไปถ่ายเอกสารแล้วก็ไม่ชัด
ใช่
สุดท้ายงานก็ไม่สวย
เป็นการลดคุณค่าของงานตัวเอง
ใช่
นะคะคือการถ่ายเอกสารเนี่ยเราไม่ได้มองว่าคนไปถ่ายเอกสารแล้วมันไม่ดีนะแต่คือบางทีงานที่เราทำออกมามันสวย
ค่ะ
มันสวยมากแต่การถ่ายเอกสารคืองานคุณทำมา300อ่ะ300 dpi อ่ะมันก็จะลดลงไปคุณทำ10ชุดคุณภาพทั้ง10ชุดนั้นอ่ะมันจะไม่เท่ากันแต่ในระบบดิจิตอลน่ะไม่ใช่อย่างนั้นไฟล์งานคุณตั้งมา300คุณจะได้300นั้นทุกหน้า ทุกหน้าจริงๆ คืองานเนี่ยคือเราอยากให้นักเขียนเนี่ยที่อยากทำหนังสือเนี่ยไม่ต้องเอาฟาสต์บุ๊คก็ได้นะ
ค่ะ
อ่าฮะทำไม่อยากให้ไปลดคุณค่าของงานตัวเอง เพราะถ้าไปลดปุ๊บเนี่ยมันความรู้สึกว่า เราทำมาสวยเนาะแล้วพอไปทำอย่างนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่คือคนซื้อไปก็รู้สึกโหพี่วาดงานซะสวยเลยไม่น่าทำอย่างนี้เลยไม่คุ้มเลยใช่
ใช่ใช่
อืม
เอาละค่ะน้องๆข้างล่างนี้มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับระบบงานพิมพ์นี้ไหมคะฟังอาจจะดูงงๆอาจจะไม่เข้าใจมันเป็นงานผลิตนี่นาใช่ไหมหลายๆคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร ที่ฟาสบุ๊คนี่ก็คือว่าไม่ได้ทำแค่หนังสือนะคะสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆก็ยังมีด้วยมีอะไรบ้างคะพี่โบ
ใช่ เรามีปฏิทินตั้งโต๊ะ มีโปสการ์ดนะคะ มีโปสเตอร์ ในขณะที่เราทำได้นะ แล้วก็มี ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแต่งงาน photobook หนังสือนิยาย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยลูกค้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น portfolio แล้วก็เป็นงาน thesis ของนักศึกษาก็ค่อนข้างเยอะ คือเป็นงาน ชิ้นเดียวที่เขาจะไปส่งอาจารย์ หรือไปนำเสนอไปเสนอตัวให้กับบริษัทต่างๆเนี่ยค่ะ
ของตัวเองพี่โบมีอะไรฝากได้เลยค่ะ
ก็น้องๆคนไหนนะคะที่ว่ามีผลงานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำออกมาเป็นรูปเล่มมีเป็นไฟล์เก็บไว้ดูคนเดียวที่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็นั่งยิ้มไปวันๆนะคะฟาสต์บุ๊คอะทำฝันให้น้องได้นะคะก็คือว่าน้องอาจจะส่งไฟล์งานหรือโทรมาสอบถามเบื้องต้นทีมงานของพี่นี่คือให้คำตอบได้เต็มที่คือทุกคนไม่มี ฝ่าย โทรมาเจอใครก็สอบถามคนนั้นได้ทุกคนไม่มีค่าคอมลูกค้าของคนนี้จะต้องให้คนนี้คุยเท่านั้นอะไรเงี้ยไม่มีเราแค่ถามว่าคุณต้องการรู้อะไรเราบอกคุณได้ถึงแม้ว่าคุณจะโทรมาแค่สอบถามเฉยๆสอบถามราคา อยากให้มองฟาสต์บุ๊คเป็นอันดับต้นๆในการเลือกโรงพิมพ์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอฝากฟาสต์บุ๊คไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่โบมากๆค่ะและตอนนี้ก็หมดช่วงเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะคะพบกันในงาน Thai illust ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ